นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้ว ยังปรากฏอยู่โดยพระคุณ มีสัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยเสียงเกล้า สุโคพุทธานามุปาโด สุขาสัทธัมมเดสนา สุขาสังคัสสะสามัคคี สมัคคานังตโปสุโค ความบังเกิดของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นเหตุนำความสุขมาให้ การแสดงธรรมของสัตบุรุษ เป็นเหตุนำความสุขมาให้ ความพร้อมเพรียงของหมู่เป็นเหตุนำความสุขมาให้ ความเพียรของชนผู้พร้อมเพรียงกัน เป็นเหตุนำความสุขมาให้ บาหุงเวสรนังยันติ ปัปพตานิวนานิจา อารามารุขเจตยานิ มนุสาพยตาชิตา เนตังโคสรนังเคมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมาสภาดุขาปมุจจาติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะ สังขันจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สมปัญญายาปัสสติ ดุขังดุขะสมุปาดัง ดุขัสสะจะอติกมัง อริยันจัตทังคีกังมัคขัง ดุขูปสมคามินัง เอตังโคสรณังเคมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สภาดุขาปมุจจาติ มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้าง อารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลย นั่นมิใช่สรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบ คือเห็นความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐ เครื่องถึงความระงับทุกข์ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ปูชาระเหปูชยโต พุทเทยาดิจะสาวเก ปปัญจสมติกันเต ตินาโสกาปริดเว เตตาดิเสปูชยโต นิภูเตอะกุโตภเย นัสกาปุญญังสังฆาตุง อิเมตมาปิเกนาจี ใครๆไม่อาจนับบุญ ของบุคคลผู้บูชาอยู่ ซึ่งท่านผู้ควรบูชา คือพระพุทธเจ้า หรือว่าพระสาวกทั้งหลาย ผู้ก้าวล่วงธรรมเครื่องเนิ่นช้าได้แล้ว ข้ามพ้นความโศกและความคร่ำครวญได้แล้ว หรือของบุคคลผู้บูชาอยู่ซึ่งท่านผู้ควรบูชาเช่นนั้นเหล่านั้น ผู้ดับสนิทแล้วไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆ ด้วยการนับแม้วิธีใดๆก็ตามว่า บุญนี้มีประมาณเท่านี้ ณ บัดนี้จะได้นำศาสนธรรมคำสอนขององค์พระบรมศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงให้แก่อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องเจริญอริยทรัพย์ มีศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ สุตะจาคะปัญญา เพื่อให้อริยทรัพย์นั้น นำปีติความอิ่มใจความสุขใจ อันเกิดแต่ การใช้สอยอริยทรัพย์นั้น เป็นที่พึ่งของชีวิตท่านนำไปสู่ สวรรค์มรรคผลนิพพานได้ โดยจะได้นำเรื่อง ความกตัญญูในบิณฑบาตซึ่งมีปรากฏอยู่ใน อรรถกถาอังคุตตรนิกาย เอกกะนิบาต ว่าด้วยเรื่อง ธรรมสิบเอ็ดประการ ย่อมเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้น แห่งวิริยะสัมโพชฌงค์ ประการที่หนึ่งคือความพิจารณาภัยในอบายหนึ่ง ความเห็นอานิสงส์ของวิริยะหนึ่ง ความพิจารณาทางสำหรับไปหนึ่ง ความยำเกรงต่อบิณฑบาตหนึ่ง ความพิจารณามรดก ความเป็นทายาทเป็นใหญ่หนึ่ง ความพิจารณาความเป็นใหญ่แห่งพระศาสดาหนึ่ง ความพิจารณาความเป็นใหญ่โดยชาติหนึ่ง ความพิจารณาความที่เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์เป็นใหญ่หนึ่ง ความเว้นบุคคลผู้เกียจคร้านหนึ่ง ความเสพบุคคลผู้เริ่มทำความเพียรหนึ่ง ความเป็นผู้มีใจน้อมไปในวิริยะสัมโพชฌงค์นั้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็น เหตุที่จะทำให้เกิด ความเพียรที่เรียกว่าวิริยะสัมโพชฌงค์ สิบเอ็ด ประการ แต่ในที่นี้ จะนำวิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเกิดแม้แก่ผู้พิจารณา ถึงความยำเกรงต่อบิณฑบาตอย่างนี้ว่า มนุษย์เหล่าใดบำรุงท่าน ก็คือพระภิกษุหรือสามเณร ด้วยบิณฑบาตเป็นต้น บิณฑบาตหรือผ้าจีวรที่อยู่อาศัย มนุษย์เหล่านี้มิใช่ญาติ มิใช่ทาสกรรมกร ให้บิณฑบาตเป็นต้นอันประณีตคืออันดียิ่งแก่ท่าน ด้วยหวังใจว่าพวกเรา จักอาศัยท่านเป็นอยู่ก็หาไม่ได้ โดยที่แท้เขาหวังว่าการทำอุปการะ ของตนเป็นของมีผลมากจึงให้ เขาหวังว่าเขาจะได้ อานิสงส์ ของการให้ทานหรือการอุปการะแก่พระภิกษุเนี่ยมีผลมากเขาจึงให้ แม้พระศาสดาทรงเห็นอย่างนี้ว่า ภิกษุนี้บริโภคปัจจัยเหล่านี้แล้ว จักเป็นผู้มีร่างกายล่ำสันอยู่เป็นสุข ดังนี้จึงทรงอนุญาตปัจจัยทั้งหลายแก่เธอ ก็หาไม่ได้ โดยที่แท้ทรงอนุญาตปัจจัยทั้งหลายแก่เธอก็ด้วยพระประสงค์ว่า ภิกษุนี้บริโภคปัจจัยเหล่านี้ กระทำสมณธรรม แล้วพ้นจากวัฏทุกข์ บัดนี้เธอนั้นเกียจคร้านจาก บัดนี้เธอนั้นเกียจคร้านอยู่จากประพฤติยำเกรงต่อบิณฑบาตนั้น ก็หาไม่ คือไม่เคารพในบิณฑบาต เพราะธรรมดาว่าความยำเกรง ต่อบิณฑบาตย่อมมีแก่ผู้ที่ปรารภความเพียรเท่านั้นดังนี้ เหมือนพระมหามิตตเถระ องค์หนึ่ง และพระปิณฑปาติยติสะเถระ ผู้พิจารณาถึงความยำเกรงต่อบิณฑบาตนั้น ฉะนั้น เขาเล่าว่าพระมหามิตตเถระอาศัยอยู่ในถ้ำชื่อกัสสปะ ก็มหาอุบาสิกาคนหนึ่ง ในโคจรคามของท่านคือ บ้านที่ท่านไปบิณฑบาตอยู่ เนืองๆปฏิบัติพระเถระเป็นเหมือนบุตร มหาอุบาสิกาเป็นเหมือนมารดาถือพระเถระเป็นเหมือนบุตรชาย วันหนึ่งนางจะไปป่าจึงสั่งลูกสาวว่าลูกจ๋า ข้าวสารเก่าอยู่โน้น นมสดอยู่โน้น เนยใสอยู่โน้นน้ำอ้อยอยู่โน้น เวลาพระผู้เป็นเจ้ามุตตะพี่ชายของเจ้ามา เจ้าจงหุงข้าวถวายพร้อมกับนมสด เนยใสและน้ำอ้อย และเจ้าก็ควรบริโภคเสียด้วย ส่วนแม่จะบริโภคข้าวค้างคืนที่หุงไว้เมื่อวานนี้กับน้ำผักผลไม้ ทานอันนี้เป็นทานยิ่งใหญ่ ต้องเรียกสามีทานให้ของที่เลิศ แก่ผู้อื่น ตนเองบริโภค ของที่เหมือนกับเป็นทาสทาน ของเล็กๆน้อยๆไม่มีคุณค่าอะไร แต่หวังว่าบุญที่ให้ของดีเลิศนะจะได้ผลแก่ตัวนาง ลูกสาวก็ถามว่า กลางวันแม่จะบริโภคอะไรเล่าเจ้าแม่ แม่ตอบว่า เจ้าจงใส่ผักดอง เอาข้าวสารหักๆต้มข้าวยาคูเปรี้ยวเก็บไว้ให้นะลูก พระเถระห่มจีวรแล้วกำลังนำบาตรออกมาก็ได้ยินเสียงที่แม่กับลูกสาวพูดกันนั้น
โยม โยมที่ไป
จึงกล่าวสอนตนเองว่า
ทำบุญ
ในว่ามหาอุบาสิกาจะบริโภคข้าวค้างคืนกับน้ำผักดอง
รับบิณฑบาตที่บ้านโยมเมื่อเช้านี้นะก็ร่วมทำบุญสร้าง
แม้ตอนกลางวันก็จะบริโภคข้าวยาคูเปรี้ยวปรุงด้วยข้าวสารหักกับผัก
เจดีย์มาด้วย แต่ที่อยากจะให้ไปรับก็เพราะว่าไม่สะดวกในการมา
ก็นางบอกให้ข้าวสารเก่าเป็นต้น เพื่อประโยชน์แก่ท่าน
ทำบุญที่วัดนั่นแหละนะเพราะเมื่ออายุมากขึ้น
และนางอาศัยท่านแล้วจะหวังได้นา
ร่างกายมันไม่เป็นไปตามที่
หวังได้สวนก็หาไม่ได้
เราต้องการ
แต่นางปรารถนาสมบัติทั้งสาม
ไม่ว่าเขาไม่ว่าเรา
คือสมบัติในมนุษย์
สักวันหนึ่ง
หนึ่ง
มันก็ปัญหาคล้ายๆกันเพราะขันธ์ห้า
สมบัติในเทวโลกสอง และสมบัติคือพระนิพพานสาม
ร่างกายมันก็มีแต่
นางปรารถนาอย่างนี้
ทรุดโทรมเก่าแก่
จึงให้
แย่ลงทุกวันทุกวันนะ
ท่านจะสามารถให้สมบัติเหล่านั้นแก่นางได้ไหม
ตอนที่เราแข็งแรงนี่ ก็คือมันไปไหนมาไหนมันก็กระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยหามค่ำหามรุ่ง
ก็บิณฑบาตนี้แล ท่านผู้มีราคะ มีโทสะมีโมหะไม่อาจรับ
นั่งเล่นไพ่ ทั้งคืน ยันรุ่ง
ดังนี้แล้วจึงเอาบาตรใส่ถลก
ก็ไม่ปวดไม่เมื่อย ไม่ล้าไม่เหนื่อยใช่ไหม
เห็นศรัทธาของนาง
ไปดูลีเก
อริยทรัพย์ของนาง
เช้ายันรุ่ง
เห็นจาคะของนางว่าสูงส่ง
ก็สบาย
เรายังมีราคะโทสะโมหะอยู่เนี่ยไม่ควรรับ
ดูหนังดูละครดูดนตรี เที่ยวทำงานทำการ
ก็เลยเก็บบาตร
ทำโอ
ปลดลูกดุมที่จีวรกลับไปยังที่ถ้ำกัสสกะ
คล่องหมด พอ ขึ้นเลขสี่เลขห้า
เก็บบาตรไว้ใต้เตียงพาดจีวรไว้
เลขหกแล้ว
ที่สายระเรียง นั่งอธิษฐานความเพียรว่า เรายังไม่บรรลุพระอรหันต์ จักไม่ออกไปจากถ้ำนี้ ภิกษุผู้ไม่ประมาทอยู่ประจำมานานท่านเป็นภิกษุผู้ไม่ประมาททำกรรมฐานอยู่ เจริญวิปัสสนาบรรลุพระอรหันต์ในเวลาก่อนภัตตาหาร เป็นพระขีณาสพเป็นพระอรหันต์ กระทำความแย้มออกไป เหมือนดอกบัวแย้มฉะนั้น เทวดาผู้สิงอยู่ที่ประตูถ้ำ ก็โสมนัสเปล่งอุทานว่า ท่านบุรุษอาชาไนยคือบุรุษผู้ฝึกดีแล้ว เราขอนอบน้อมท่านท่านบุรุษผู้สูงสุด เราขอนอบน้อมท่านท่านผู้นิรทุกข์ ท่านมีอาสวะสิ้นแล้ว เป็นพระทักขิไณยบุคคล คือบุคคลที่สามารถ ทำของที่เขาถวายแม้น้อยให้มีผลได้มากที่สุดเรียกว่าทักขิไณยบุคคล ก็คือพระอรหันต์นี่แหละ ดังนี้ แล้วกล่าวว่าเทวดากล่าวท่านผู้เจริญ หญิงแก่ถวาย ภิกษาหารแก่พระอรหันต์เช่นท่าน ผู้เข้าไปบิณฑบาต จักพ้นทุกข์ เขาได้ถวาย บิณฑบาตแก่ผู้พ้นทุกข์เขาก็จะได้พ้นทุกข์ด้วย พระเถระลุกขึ้นเปิดประตู มองดูเวลารู้ว่ายังเช้าอยู่จึงถือบาตรและจีวรเข้าไปยังบ้าน แม้เด็กหญิงคือลูกสาวก็เตรียมภัตตาหารไว้พร้อมแล้ว นั่งมองดูประตู ด้วยหวังใจว่าประเดี๋ยวพระพี่ชายของเราจะมาถึง อีกประเดี๋ยวพระพี่ชายของเราจะมาถึงก็รอดูอยู่ เมื่อพระเถระถึงประตูบ้าน เด็กหญิงนั้นก็รับบาตร บรรจุภัตตาหารอันประกอบด้วยเนยใสและน้ำอ้อยให้เต็มและวางไว้ที่มือพระเถระ พระเถระทำอนุโมทนาว่า จงมีความสุขเถิด แล้วหลีกไป ก็เด็กหญิงนั้นได้ยืนมองดูท่านอยู่ก็ในคราวนั้น พระเถระมีชวีวันคือผิวพรรณบริสุทธิ์ยิ่งนัก อินทรีย์ผ่องใสใบหน้าสุกสกาว เหมือนต้นตาลสุกที่หลุดจากขั้วฉะนั้น ก็ด้วยอำนาจอรหัตผลนั่นแหละ มหาอุบาสิกากลับมาจากป่าถามบุตรสาวว่าพระพี่ชายมาแล้วหรือลูก บุตรสาวนั้นจึงบอกความเป็นไปนั้นทั้งหมด มหาอุบาสิกาก็รู้ว่า จิตแห่งบรรพชิตของบุตรเราถึงที่สุดแล้วในวันนี้เป็นพระอรหันต์แล้วนะจึงกล่าวว่า แม่ พระพี่ชายของเจ้าย่อมยินดี ไม่เบื่อระอาในพระพุทธศาสนา อันนี้ก็เป็นเรื่องความเคารพยำเกรงในบิณฑบาต และก็ความกตัญญู ในอุปการะ ของมหาอุบาสิกา กตัญญูในศรัทธา ในจาคะของมหาอุบาสิกา แล้วก็กตัญญู ใน คำสอนพระพุทธเจ้าว่าความเพียร เป็นเหตุให้ล่วงทุกข์ในวัฏสงสารได้ ก็เลยเป็นเหตุปัจจัย อันหนึ่งที่ทำให้วิริยะสัมโพชฌงค์เกิดขึ้น จนถึงที่สุด คือสิ้นอาสวะกิเลสนี่เป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สอง เป็นเรื่องพระปิณฑปาติยะเถระ พึงทราบดังต่อไปนี้ ได้ยินว่าบุรุษเข็นใจ ยากจนมากคนหนึ่งในบ้านมหาคาม ประเทศศรีลังกา เลี้ยงชีวิตด้วยการขายฟืนไปเก็บฟืนมา หักมาตัดแล้วก็ไปขาย บุรุษนั้นได้ชื่อตามเหตุที่ไป ขายฟืนนั้นนั่นแหละว่า ทารุภัณฑกะมหาติสสะ ผู้ขายฟืนนั่นเอง วันหนึ่งเขาพูดกับภรรยาของเขาว่า ชื่อว่าพวกเราจะเป็นอยู่อย่างไรกัน พระศาสดาตรัสว่าทลิททานทานของคนยากไร้มีผลมาก อันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะต้องมีศรัทธามาก ต้องมีการเสียสละความตระหนี่มากละความเห็นแก่ตัวละความรักตัวมาก จึงจะสละได้ไม่เหมือนกับคนร่ำรวย มีทรัพย์มากมาย การให้ทานเป็นเรื่องง่ายๆไม่ยุ่งยากนะ แต่ว่าคนจนนี่ ต้องมีศรัทธามากต้องเห็นคุณของทานมากมีปัญญามาก และต้องกำจัดความเห็นแก่ตัวความรักตนความตระหนี่ออกไปให้ได้ แต่เราไม่อาจให้เป็นประจำได้ เพราะว่าเรายากจน เราก็จะถวายปักขิกภัตแล้ว คือ สิบห้าวันถวายครั้งหนึ่งถวายอาหารแม้สลากภัต อันเกิดขึ้นข้างหน้าเราก็จะถวาย ให้พระภิกษุจับสลากแล้วมารับที่บ้านก็จะถวาย ภริยารับคำว่า สาธุดีแล้วนาย ก็ได้ถวายปักขิกภัตตามมีตามได้ในวันรุ่งขึ้น ก็เวลานั้นเป็นเวลาที่พระภิกษุสงฆ์ไม่ขัดข้องด้วยเรื่องปัจจัยทั้งหลายมีอาหารบิณฑบาต จีวรมากมายภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลาย ฉันโภชนะอาหารล้วนประณีต รู้ว่า อาหารของ คุณทารุภัณฑกะมหาติสสะและภรรยาเนี่ยเป็นอาหารไม่สู้ดี ไม่ประณีต ก็กระทำปักขีกภัต อาหารที่ถวายประจำสิบห้าวันของคนทั้งสองนั้นให้เป็นแต่สักว่ารับไว้เท่านั้นเอง ไม่ได้มี ความต้องการ เมื่อคนทั้งสองนั้นเห็นอยู่นั่นแหละ ก็ทิ้งของเสียแล้วก็ไป ทิ้งของให้เห็นต่อหน้าด้วย เพราะฉะนั้น ฝ่ายภรรยาเห็นการกระทำนั้น ก็บอกแก่สามี แต่ไม่ได้มีความเดือดร้อนใจว่าพระทิ้งของที่เราถวาย ให้แล้วก็หมดกันนะกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของไม่อยู่แล้ว เราสละความเป็นเจ้าของให้ท่านแล้ว การสละนั่นแหละเป็นบุญเป็นสมบัติของเราของก็เป็นสมบัติของท่านไป ท่านจะเอาไปทำอะไรก็เป็นสิทธิของท่านแล้วไม่ไปผูกพัน ยึดถืออยู่ว่านั่นมันอาหารของเรา บุญต่างหากเป็นของเรา กรรมต่างหาก เป็นสมบัติของเราตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนนะ เรามีกรรมเป็นของของตนนะไม่ใช่ของวัตถุที่เราได้มาแม้ร่างกายก็ไม่ใช่ แต่สิ่งที่เราคิด เช่นเรามีศรัทธาเรามีจาคะเรามีเมตตาเนี่ยมันเป็นสมบัติของเราหรือเราพูด เราพูดว่าข้าพเจ้าขอถวายทานอย่างเงี้ยเป็นสมบัติของเราหรือการเคลื่อนไหวกายหยิบ วัตถุสิ่งของต่างๆ ถวายแก่พระ เนี่ยเป็นสมบัติของเรากรรมนะเป็นสมบัติวัตถุสิ่งของ ทุกอย่างไม่เป็นเลย เป็นแต่เพียงอุปกรณ์ให้ บุญของเราสำเร็จเท่านั้นเอง สามีฟังภรรยาแล้วก็กล่าวว่า ก็พวกเราไม่อาจให้พระผู้เป็นเจ้าฉันได้โดยง่ายเพราะเราเป็นคนจน ก็จริงเนาะ เราจะกระทำอย่างไรเนาะแลจึงอาจจะเอาใจพระผู้เป็นเจ้าได้ให้พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยดีใจเห็นของของเรา ก็จะได้บริโภคได้เราก็ จะได้ปลื้มอกปลื้มใจ ทีนั้นภริยาของเขากล่าวว่านาย ท่านพูดว่าอะไรหรือ ธรรมดาคนเข็นใจทั้งหลายก็มีลูก ก็มีอยู่ไม่ใช่หรือ นี่ไงล่ะธิดาของท่านท่านจงเอาธิดาคนนี้วางเป็นประกันไว้ ในตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่งแล้วเอาทรัพย์มาสักสิบสองกหาปณะ ก็เป็นจำนวนมากนะ แล้วไปซื้อแม่โคนมมาตัวหนึ่ง เราจักถวายสลากพัดปรุงด้วยนมสด แก่พระผู้เป็นเจ้า เราก็อาจจะเอาใจพระผู้เป็นเจ้าเหล่านั้นได้ด้วยอาการอย่างนี้เป็นของดีนะ เพราะว่ามีเงินแล้วไปซื้อวัวได้เนี่ย วัวก็จะให้อาหาร เรียกว่าปัญจโครสรสทั้งห้าของ วัวของนมวัวนะมีอยู่ สามีก็รับคำว่าได้ แล้วจึงกระทำอย่างนั้น ด้วยบุญของคนทั้งสองนั้นอันนี้เป็นเรื่องอานุภาพบุญ คนทำบุญ มีความปรารถนาอะไร บุญเขาจะจัดการให้ตรงกับความปรารถนาหรือสมความปรารถนา